วิธีการถอนเงินค่าคอมมิชชั่น ตอนนี้ค่ะนายหน้าหลายๆคนนะก็มียอดเงินเข้ามาแล้วนะ ห้าบาท สิบ บาทก็ถือว่าเป็นเงินเนาะพี่นะ เพียงแต่ว่าวันนี้ค่ะยังไม่ทราบกันเนาะว่าจะต้องไปใส่เลขที่บัญชีตรงไหน จะต้องทำการถอนยังไง เดี๋ยวไปดูกันค่ะ มาที่หน้าโปรไฟล์ของตัวเองค่ะ แล้วก็มาที่ตะกร้าสินค้าค่ะ จิ้มเข้าไป TikTok Shop Creator Center จิ้มเข้าไป แล้วก็มาในส่วนของรายได้ค่ะ จิ้มเข้าไปค่ะ นะคราวนี้อันนี้จะเป็นยอดยอดคงเหลือทั้งหมดก็คือค่านายหน้าของเรานะคะที่สามารถถอนได้นะคะ จะดูได้ยังไงว่าเรามีค่านายหน้ามาจากรายการไหนบ้างค่ะ กดเข้าไปที่คำสั่งซื้อในโปรแกรมนายหน้าค่ะ จิ้มเข้าไปค่ะ สามารถเลือกได้นะคะ วันที่ตั้งแต่เท่าไหร่จนถึงเท่าไหร่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดของการขายนะคะ ซึ่งบัญชีนี้ของครูยุ้ยนะคะ ไม่ได้ทำนายหน้านะ ก็เลยอาจจะมีนายหน้าบ้างเล็กน้อยนะคะ ค่ะ จิ้มเข้าไปนะเราก็จะเห็นนะว่ายอดสรุปเนี่ยเท่าไหร่นะ หลังจากนั้นค่ะมาดูค่ะว่าเราจะถอนยอดคงเหลือยังไงนะ สมมติตรงนี้นะคะ ยอดค่านายหน้าเนี่ยอ่า เอ่อห้าหลักอ่ะตีไปห้าหลักนะคะ กดถอนยอดคงเหลือค่ะ โปรแกรมเขาก็จะถามนะคะว่าจะถอนแบบถอนอัตโนมัติหรือถอนด้วยตนเองนะคะ ส่วนใหญ่ครูยุ้ยจะถอนอัตโนมัตินะ โดยการใส่เลขที่บัญชี ใส่สมุดบัญชีอะไรเข้าไปในนั้นเรียบร้อยแล้ว ส่วนวิธีการถอนอัตโนมัติค่ะมีสองแบบนะ แบบที่เป็นถอนเข้าบัญชีธนาคารของเราเลย แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือถอนแบบ True Money นะคะ หรืออาจจะถอนแบบใหม่นี่นะคะ ถอนแบบเข้าธนาคารเลย หรือจะใช้วิธีถอนแบบอย่างนี้แบบอันนี้นะ มีสามแบบค่ะพี่ๆเลือกได้เลยนะ ถ้าสมมุติเราถอนผ่านธนาคารนะคะ ก็กรอกรายละเอียดเลขที่บัญชีไปเลยค่ะ เลขที่บัญชีอะไรขั้นต่ำก็คือสิบ บาทนะ ส่วนพร้อมเพย์นะคะ ขั้นต่ำยี่สิบ บาทกับอันล่างสุดก็ขั้นต่ำยี่สิบ บาทเหมือนกันค่ะ สามารถเลือกได้ค่ะว่าจะถอนอัตโนมัติแบบไหนค่ะ หลังจากนั้นเมื่อเรากรอกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เขาจะถามค่ะว่าตรงนี้นะว่าเราจะถอนทั้งหมดไหมนะ อันเนี้ยด้วยความที่ครูยุ้ยถอนไปเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ บัญชีนี้ค่ะ พอเรากดเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาจะถามว่าเราถอนทั้งหมดไหม เราก็แค่ใส่ตัวเลขถอนแล้วก็กดถอนได้เลยค่ะ เงินจะเข้าบัญชีเราอัตโนมัติทันทีค่ะ และนี่ก็เป็นวิธีการถอนเงินค่านายหน้าค่ะ แล้วก็วิธีการใส่เลขที่บัญชีค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ เราตั้งค่าเพียงแค่ครั้งเดียวค่ะพี่และครั้งถัดไปค่ะ ทุกครั้งที่มีการถอนเงิน ก็แค่กดถอนแค่นั้นเองค่ะ เงินก็จะเข้าบัญชีเราอัตโนมัติเลย หากคลิปนี้ดีมีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามครูยุ้ยด้วยนะ